คราวนี้เรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับของตัว EVO Smart Box นะครับ คือ EVO App Guide ใน EVO App Guide เองนี้ก็คือจุดประสงค์เราต้องการที่จะ ให้ทางผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้ามาดาวน์โหลดนะครับจาก App Store ของเราเองได้นะครับ เพราะเราพบว่าลูกค้าบางท่านนะครับไม่มี Account ใน Play Store นะครับและดาวน์โหลดไม่เป็นครับเราเลยทำตัว EVO App Guide ขึ้นมาให้ลูกค้าดาวน์โหลด ลูกค้าสามารถที่จะ เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม หรือว่าเป็นพวกสิ่งเกี่ยวบันเทิง สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยจากในหน้านี้นะครับ แล้วก็ท่านยังสามารถดูแอปพลิเคชันที่ติดตั้งบนเครื่องท่านได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเล่นได้ นะครับอย่างง่ายนะครับตรงนี้ ครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์ของตัว EVO App Guide สำหรับนักเล่นเกมตัวยงนะครับ ต้องมาดูในฟังก์ชันนี้เลยนะครับ ตัว EVO Smart Box เองเนี่ยท่านสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมได้อย่างเป็นหมื่นเป็นแสนเกมนะครับจาก Play Store นะครับ ตรงนี้สามารถเข้าไป แล้วก็ จะมีเกมมากมายให้ท่านดาวน์โหลดนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเพียงท่านต้องสมัคร Account ของตัว Gmail นะครับ แต่ถ้าหากว่าทางท่านเองไม่มีสมาชิก Gmail และทำไม่เป็น เรามี EVO App Guide นะครับ ที่รวบรวมเกมไว้ให้ละ ท่านสามารถดาวน์โหลดจากตรงนี้เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ หลังจากที่การติดตั้งเกมเรียบร้อยละท่านสามารถเข้ามาเลือกเล่นเกมได้ ในส่วนของตัวแอปที่ติดตั้งแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูฟังก์ชันพิเศษนะครับ ที่ มีเฉพาะทาง EVO Smart Box นะครับ ตรงจุดนี้ เรามีโปรแกรมที่ชื่อว่า Multi Screen นะครับ ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะทำมือถือของท่านให้เป็นตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ โอเค ง่ายมาก หลังจากที่เปิดโปรแกรมแล้วนะครับ เราสามารถเลือกตัวเครื่อง ปุ๊บ แค่นี้ครับ เราก็สามารถควบคุมตัวกล่อง EVO Smart Box ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเมาส์ ถ้าสังเกตนี่เป็นเมาส์ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถพิเศษในการเล่นเกมแบบจอยสติ๊กได้ โอเค ใน EVO Smart Box จะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ เป็น G Sensor ท่านสามารถที่จะขับรถโดยใช้มือถือตรงนี้ได้ฮะไอ้ขับยานอันนี้ ได้อย่าง smooth เนื่องจากว่าทาง EVO ใช้ GPU 8 core ครับทำให้การเล่นเกม 3D แบบนี้ smooth มากนะครับ แล้วก็ด้วยกับโปรแกรม Joystick ตัวนี้ เป็นโปรแกรมที่เป็น license เฉพาะตรงEVO มานะครับ ทำให้การเล่นนั้น smooth มากนะครับ โอเค แค่นี้เองครับ ก็ทำให้การเล่นเกมนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนุกมาก บางท่านที่ต้องการจะเล่นหนัง Blu-ray นะครับ หรือบางท่านที่ไม่มีเครื่องเล่น Blu-ray ไม่มีเครื่องเล่น HD Player หรือเครื่องเล่น 3D EVO Smart Box ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ท่านได้นะครับ เพียงกล่องเดียวทำได้ทุกอย่างนะครับ คราวนี้ผมทดลองให้ดูนะครับ เรามาสมมุติถ้ามีหนังที่ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ อยู่ในฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ ท่านต่อเข้า docking นะครับ แล้วก็เสียบเข้าตัว EVO Smart Box นะครับ ตัวเครื่อง เรามีเมนูที่ชื่อว่า Video Player นะครับ ง่ายมากเข้าไปในเมนูนี้ปุ๊บ นะครับ แค่นี้ท่านก็จะเห็นละว่ามันจะมีรายการที่ชื่อว่า USB เข้าไป อันนี้ก็คือจะเป็นรายชื่อหนังนะครับ จุดเด่นของตัว EVO Smart Box นะครับ ก็คือการเล่นหนังนั้นจะคมนะครับ และสามารถออกภาพได้ระดับ 4K นะครับ คุณภาพภาพนั้นชัดกว่าตัว Full HD ถึง 8 เท่านะครับ ซึ่งยังไม่มีเจ้าไหนทำได้นะครับ แล้วก็คุณภาพภาพสีต่างๆ จะสดนะครับ สดกว่าเครื่องเล่น HD Player ครับ อีกทั้งการถอดรหัสสัญญาณภาพและสัญญาณไฟล์ สามารถเล่นไฟล์ที่เข้ารหัสเสียง DTS HD 7.1 ได้ เข้าตัว True HD ได้ สามารถเล่นไฟล์พวกนี้ได้ ผมยกตัวอย่างไฟล์นี้ครับ อันนี้เป็นไฟล์ ISO ไฟล์นะครับ มีขนาดประมาณ 40 กว่ากิกนะครับ เป็นการเข้ารหัสแบบ DTS HD นะครับ ครับ ครับ ง่ายมากนะครับ เข้าไปปุ๊บ สังเกตว่าภาพ
The first nobility
และคุณภาพต่างๆ จะสดกว่าเครื่องเล่น
to brutality.
HD ทั่วๆไปนะครับ เครื่องเล่นนะครับ
Soaring speech.
โอเค อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ การเล่นอยู่บน อันนี้เป็นเข้ารหัสแบบDolby to HD นะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเค นะครับ EVO Smart Box สามารถที่จะทำการรวมไฟล์นะครับ กรณีที่ว่าเรามีหนัง 3D ตัวนี้สามารถที่จะช่วยในการแปลงให้เป็นหนัง 2D ได้นะครับ เราเลือกเป็น top and bottom นะครับ แค่นี้หนัง 3D ที่เป็น side by side ก็สามารถที่จะแปลงให้เป็น 2D ได้ หรือถ้าที่บ้านท่านมีหนัง 3D ทีวี 3D อยู่ และมีหนัง 3D เครื่องตัว EVO Smart Box สามารถที่จะเล่นหนัง 3D และส่งสัญญาณภาพ 3D ออกไปยังทีวีของท่านได้ นี่แหละครับความสุดยอดของตัว EVO Smart Box ผมมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่สุดยอดมากสำหรับ EVO Smart Box อยากจะนำเสนอนะครับ ตัว Cloud Photo นะครับ ตรงนี้มีประโยชน์มากนะครับ กรณีที่ทาง กล่องอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ตัวคุณนั้นนะออกไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ และคุณต้องการจะแชร์รูปภาพวิดีโอ หรืออะไรก็ได้ whatever ส่งมายังกล่องนี้นะครับ ใช้ตัวเมนูนี้ได้นะครับ ตัว Cloud Photo นะครับ ตรงนี้เราใช้บริการของตัว Dropbox อยู่นะครับ ตรงนี้เราเข้าไปที่ Dropbox แล้วผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ผมมีมือถือเครื่องนี้อยู่นะครับ ผมก็ถ่ายรูปนะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะอัปโหลดเข้าไปใน Account ของผม นะครับ ปึ๊บ โอเค แค่นี้เดี๋ยวรอสักครู่รูปก็มาถึงที่บ้านคุณละนะครับ ง่ายมาก นี่ครับง่ายมากแค่นี้ท่านสามารถที่จะแชร์รูปภาพจากสถานที่ใดก็ได้มายังเครื่องที่บ้านคุณให้คนที่บ้านคุณนั้นได้ดูภาพจาก EVO Smart Box ขอบคุณครับ โอเคครับคราวนี้เรามาดูวิธีการแชร์ภาพจากมือถือนะครับ เครื่องตัว EVO Smart Box เองมีความสามารถพิเศษนะครับสามารถแชร์ภาพจากตัว iPhone ก็ไปยังตัวทีวีของท่านก็ได้หรือจาก มือถือ Samsung หรือ Android ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างทำให้ดูนะครับตรงนี้ โอเค ง่ายมากแล้วเร็วมากนะครับ แค่กดเพย์ไปที่ตัวอัลบั้มรูปของท่านนะครับแล้วก็ส่งขึ้นไปท่านจะเห็นตัวรายชื่อเครื่องตัว EVO Smart Box นะครับท่านสามารถที่จะเปลี่ยนภาพได้ทันทีนี่โอ้โหยังรวดเร็วเลยนะครับ ครับ เห็นไหมล่ะครับค่อนข้างจะง่ายมากเลยนะครับตรงจุดนี้ สิ่งหนึ่งที่ทางบริษัท Mixi ใส่ใจใน EVO Smart Box นะครับไม่เพียงแค่คุณภาพสินค้าเรายังใส่ในใจในเรื่องของการบริการนะครับผมขอนำเสนอตัวฟังก์ชันหนึ่งที่อยากจะให้กับท่านผู้ใช้ได้เข้ามาลองใช้นะครับก็คือในส่วนของตัว EVO Help นะครับตัวนี้เราตั้งชื่อว่าเป็น Mr. EVO นะครับคอยช่วยไขปัญหาต่างๆให้กับท่านนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นคำถามต่างๆหรือว่าวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็มีวิดีโอสาธิตนะครับแล้วก็บางทีเราก็จะรีวิวแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะครับเข้าไปในนี้ท่านสามารถดูเรียลไทม์ได้เลยเพียงแค่ท่านต่ออินเทอร์เน็ตนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานอย่างเช่นผมยกตัวอย่างบางท่านต้องการสมัคร Play Store ลงทะเบียน Play Store ไม่รู้ทำยังไงนะครับไม่ต้องโทรมาหาเราดูในหน้าจอนี้ได้เลยครับตอบโจทย์เลย บอกเลยเป็นขั้นตอนอย่างละเอียดมีรูปภาพประกอบนะครับบางอันเราก็จะมีวิดีโอประกอบให้นะครับ หรือถ้าท่านติดปัญหาขอโทษทีครับ หรือบางทีถ้าท่านติดปัญหา เราก็จะมีบอกว่าเครื่องค้างทำยังไงแก้ปัญหายังไง นะครับ โอเคหรือหลายๆคำถามที่เราได้รับจากทางโทรศัพท์มาเราก็จะเอามากรอกเก็บเอาไว้ให้กับท่านให้ลองได้อ่านนะครับว่า คำถาม ที่ทางลูกค้าส่วนใหญ่ถามมามีอะไรบ้างนะครับและคำตอบคืออะไรนะครับอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนี่แหละครับความใส่ใจที่เราอยากจะมอบให้กับทางท่านลูกค้าทุกคนนะครับ